ราะนั้นพอเธอจงจำเอาไว้ แล้วแบบไม่ได้สนใจอะ
ยังไม่หยุด
ไม่ได้สนใจยังอยู่ยังรักอยู่ยังรักอยู่
ไม่ต้องสองคนนี้ส่งให้ทีและทีกับแม็กก็เห็นแล้วก็แบบใส่หน้าแล้วก็แบบแล้วทีก็ปัด
เดิน
แบบพยักหน้ากันปัด
โอเคงั้นต้องกลับมาบล็อกอีกทีนะคะโทษที
กลับ
ปึ้ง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 
จงจำเอาไว้เหมือนจะได้ผลเหมือนจะได้ผล
จำเอา ไว้ปึ้ง
ไอ้ทำไมหน้าตาไม่สามัคคีกันเลย
เอ๊ะเธอชอบใครล่ะเธอชอบคนนี้ไม่ใช่เหรอ
ยังชอบก็แบ่งกันชอบได้เลยชอบทั้งคู่เลย
แบ่งที่ไม่เปิดตัวใช่ป่ะ
เปิดตัวแล้วชอบผู้ชายหมด
อ๋อจริงเหรอ
ชอบผู้ชายหมด
แรงจังเลยอยู่ดีเธอก็หันไปชอบเขาเหรอ อ่ะจงจำ
จงจำเอาไว
ปึ้ง
้
จะเกลียดอยู่เลย
เอ้า อ่ะปึ๊บเฮ้ยไปดีกว่า
นิตี้ก็ จิ้มไป
ผู้หญิงสมัยนี้นี่ไม่ไหวจริงๆ
ไม่ไหวเลย
เราก็เป็นผู้หญิงแบบนี้ล่ะ ปึ้ง
มาตอนมา
ตอนมาจากไหนขึ้นมาจาก
กลางเวที
แพลตฟอร์ม
จากรูหนู
แรง
ขึ้นมาปุ๊บ
ไม่แล้วให้ทุกคน
อ่ะร้อง
ช่วยกันดู
มีฟอร์มแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะ
มีแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะถึงเวลาเธอนั้นยิงนะน่ารักซะน่ารักซะ
ร้องให้ใคร
ฮะ
บอกเขา
บอกพี่
วันนั้นเอาใหม่
แล้วก็
ไม่พอเปิดมามีฟอร์มแบบนี้อันนี้ร้องกับผู้ชมได้แบบนี้นะแบบนี้นะ
นี่นะ ค่ะ แบบนี้นะยิ่งเวลาเธอนั้นยิงนะน่ารักซะ
แต่ ร้องกับคนดูแต่ react มันอาจจะไปกับเขานิดนึงว่าเล่นกับเขาอะ
อ๋อ
ยิ่งเวลาเธอนั้นหยิ่งนะน่ารักซาน่ารักซาอันนี้เล่นกับเขาอันแรกเหมือนบอกคนดูก่อนมีฟอร์ม
นั่นยิงนะ
แบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะ
แบบนี้นะแบบนี้นะ
เวลาเธอนั้นยิงนะน่ารักซะน่ารักซะอย่าบอกตรงๆ
น่ารักซะน่ารักซะ
อ่ะร้องต่อ
บอกอ้อยยังเห็นเธอชัดใจอ้อยอ้อย
อันนี้มาแต่ละอันเลยยิ่งเห็นฉันใจแล้วอะไรต่อโอ้ยฉันไม่ได้คู
ไม่ได้คูชูไปดูไปดู
ชูบิดูคืออะไร
แบบ พี่หนูก็ถาม
ขอบคุณค่ะ
ก็
ตอนนี้เลยครับ
อะไรล่ะไปเที่ยวชวนกันไปเที่ยวเหรอ
คือ แบบ ก็ประมาณแบบ
ไปเดทมีเดทกันหรือเปล่าชูบิดู
อยากเป็นแฟนอยากได้เขาอะไรอย่างเงี้ย
อยากไปชูบิดูอยากแบบสวีทกับเธอสักพักนึงอ่ะ
อยากชูปีดูปีดูกับเธออยากจะแบบอะไร อะไรอย่างเงี้ย
อยากจะชูบิดูบิดู
อยากจะชวนไปแบบ
ไอชูไปดูไปดู
อ่ะเปิดมาก่อนมีฟอร์มแบบตอนนี้มันเป็นหน้ากระดานนะเพราะนั้น
นี่นะ
เดี๋ยวพวกหนูอะจะต้องเหมือนแบบ
เดี๋ยวอันนี้ต้องเปลี่ยนบล็อก เป็นแดนเซอร์ไปเหมือนเดิม
ใช่
อย่างเงี้ย
มีฟอร์มแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะอย่างนี้
เนี่ยนะแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะยิ่งเวลาเธอนั้นยิ่งนะน่ารักซะน่ารักซะอยากบอกตรงๆว่าอ้อยยิ่งเห็นเธอชัดใจอ้อยอ้อยฉันไม่ได้คูอยากชูไปดูไปดูเธอสักครั้ง ก็
มีฟองแบบ
มีฟอร์มแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะยิ่งเวลาเธอนั้นยิ่งนะน่ารักจ้ะน่ารักจ้ะ เวลาเธอมองคนมันสอนรักมันปะโอ้ยโอ้ย
นี่ อันนี้ตามคำเลยครับเล่นตามคำเลยมีฟอร์มเขาร้องว่ามีฟอร์มมีฟอร์มเวลาเรามีฟอร์มไงมีฟอร์มแบบนี้นะแบบนี้นะแบบนี้นะอีเวลา
เออ
ยิ่งนะ
เธอ
นั่นยิ่งนะน่ารักจ้ะ
ยิงเชิดขึ้นไป
เกิดชอบยิง
ยิ่งนะน่ารักจ้ะน่ารักจ้ะ
เล่นคมๆอย่า move อย่า move หมายถึงว่า
ทีต้องเล่นทีเดียวแล้วก็
ถ้ายืนก็ยืนปุ๊บยิง
ยิง
แค่นี้อย่า move เยอะ
ยิ่งนะน่ารักจ้ะเวลาเธอ
เอาใหม่
สอนร้องให้ใหม่มีฟอร์มแบบเนี้ยนะเอาออกก่อนยังไม่
มอง หนู
มีฟอร์ม
ต้องอยู่ตรงนี้ก่อน
ครับ
มีฟอร์มแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะแบบเนี้ยนะยิ่งเวลาเธอนั้นยิ่งนะน่ารักจ้ะน่า
เฮ้ย ดี ดี
ดีชม
รักจ้ะเวลาเธอมองคนมันสอนรักมันปะโอ้ยโอ้ยฉันยิ่งเป็นนะ
มองค้อนมองค้อน มองค้อน
ชุบไปดูไปดูเธอสักพัก
มองค้อน
อ่ะ รักมันมีฟอร์ม
มองค้อน มองค้อนคือมองได้ไง
คิ้วด้วยก็ได้แบบ
นิดเดียว
อะไร
ก็
เอาใหม่เอาใหม่ตอนเดี๋ยวเล่นเร็ว
ค่ะ
อยากยิงแล้วนะยิงนานนายรักษานายรัก
น่ารักจ้ะ
อยากบอกตามตรงว่าโอ้ยยิ่งเห็นเธอเชิดใส่
โอ้ย อยากบอกตรงๆว่าโอ้ยเห็นเธอเชิดใส่โอ้ยโอ้ยฉันไม่ได้คูอยากชูไปดูไปดูคนน่ารัก
อันเนี้ยหนูไม่ต้องมุกกลับแบบชูบีดูบีดูคนน่ารัก แบบค้างค้างไว้เลย
อยากชูไปดูไปดูคนน่ารัก
มันอยากเล่นเองอันเนี้ยมันแบบ
อย่ากลับอย่ากลับ
อยากชูไปดูไปดูคนน่ารักรักคนมีฟอร์ม
มันอยากเล่นแล้วแหละ ชอบเป็นนักแสดงไม่ชอบเป็น direct
ปึ้ง แล้วตอนหลังเราก็เหมือนแบบอยากชูบีดูบีดูคนน่ารักเราก็เหมือนแบบละลายฟอร์มตัวเองอะเราก็เลยแบบ อยากชูบีดูได้อะไรอย่างเงี้ย รักคนมีฟอร์มมันก็ยิ้มจากที่แบบยิงอยู่อะก็แบบ
รักคนมีฟอร์ม
นะ
รัก อ่ะปึ้ง
ตั้งแต่วันใครร้อง
ตั้งแต่วันฉันได้พบเธอ
ตั้งแต่วัน
เนี่ยอันเนี้ยตรงจริงๆตรงเนี้ยไม่รู้จะทันหรือเปล่า
แล้วแม็กไปยังไง ทำเลย
คือตรงเนี้ยเขาอยากให้เป็นเหมือนแบบ ตัวเองกลายเป็นเปียโนอะ ที่มันเป็นท่อนที่มันเล่น
ตื้อตื้อดื้อตื้อตื้อตื้อดื้อ
แล้วให้พี่แม็กอะ กับพี่ทีมาเล่นเปียโนคน
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ยังไงอ่ะ
ทันปะ
ตรงนี้ต้อง act ไปเลยถ้าจะเอาซีนเปียโน act ไปเลยอย่ามาเล่นกับตรงนี้ตรงนี้ร้องด้วย
จริงเหรอเล่นไม่ทันเนาะ
โอ้โห
ใครร้องให้ท่อนแรกอะ
ทั้งร้องทั้งเต้นทั้งเล่นเดี๋ยวจะตาย
ใครร้องตั้งแต่แรก
แม่ครับ
งั้นให้พี่ทีเล่นได้ปะ
อ่ะ ติดกันเลยสลับกันเลยไม่ทัน
จริงเหรอ งั้นตรงเนี้ยขอเปียโนขอพวกหนูกลายเป็นเปียโนตึ้งเคยเห็นเปียโนคนป่ะที่เวลาเขาเล่นกันก็จะตึ้งใครกดตัวไหนคนนั้นก็แบบเด้งขึ้นมา
ขึ้น สลับกันอ่ะ
สลับกัน
ตึ๊ดตึ๊ด
ตึ้งตึ้งตามดนตรีอ่ะดนตรีมันยังไง
ตึ๊ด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 
ตึ๊ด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 
อ่ะตามดนตรีนะ5 6 7 8ตึ้ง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 ได้ไม่ซีเรียสแต่ว่าต้อง
อะไรก็ได้ แล้วแต่จังหวะของตัวเองอ่ะแต่ตามเพลง
self เตรียมตัว 5 6 7 8ตึ้ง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  แล้วก็ยืนค้างโพสปุ๊บ
พี่แม็กขึ้น
ตั้งแต่วันที่ฉันได้พบได้
พี่แม็ก move เลยใช่ป่ะได้งั้นพี่แม็กก็ต้องไป ไงอ่ะดูก่อน
แล้วเดี๋ยวจะบอกใช่ที่มันมีอันเนี้ย
ตั้งแต่วันที่ฉันได้พบได้เจอกับเธอจากวันนั้นชีวิตของฉันก็ไม่เหมือนเก่า
อ่ะ
หรือก็ต้องแบบ
อ่า
เราสวยอ่ะผู้ชายแบบจะ
อ่า
เราอันเนี้ยมันต้องเป็น feel ต้อนกันเท่ากับแม็กต้องไปอย่างนี้ฮะ
เป็น wave เป็น wave เป็น wave นะเร็วไป
นี่มันต้องไหลชิดกัน
แม็กไปปุ๊บ
นะ
อ้าวไปแอน
ตอนมาเหมือนซอนก็หายไปเหมือนเก่าทีมาเลยทีสวนมา
อ่า
ไปด้านนู้น
แม็ก
อ่า
ทีจะมาด้านนี้เหรอ
ตอนแรกทีไปด้านนู้นหมายถึงว่า
อ่ะขอดูบล็อกเก่าก่อน
คือถ้าเป็นแบบ
เอาไปแล้วยังไงแม็กมาแค่นั้น
เออ ก็หลายๆรอบไง
อ๋อ ตั้งแต่วันที่ฉันได้พบได้เจอเธอจากวันนั้นชีวิตของฉันก็ไม่เหมือนเก่า
นิวกลับ นี่นุกนี้ต้องไวกว่านี้หน่อย
ความที่เคยต้องเงียบเหงาวันคืนยังฟังแต่เพลงเศร้าเท่านั้นก็จบไป
อ๋อโอเคแม็กอยู่แค่นี้
มันไม่ได้เออไม่สวย
ถ้างั้นแสดงว่าแม็กจะต้องมาแล้วเหมือนซอนนะกำลังจะหนีแต่ไม่ต้องหนีเยอะนะแล้วทีก็ขึ้นมาว่า
นิว
ทีก็ต้องสวนมาแล้วมาแบบเหมือนกันเขา
ถ้า move แล้วไม่
แบบอ่ะ
work ก็ไม่ต้องเอาแต่ถ้าทำได้ก็เอา ลองซ้อมก่อน
จะไป
ไปไงต่อ
อืม
เปลี่ยนเป็นคนโลกกัน
เปลี่ยนเป็นคนละคนพร้อมกันใช่ป่ะ
ไม่ แม็กก่อนเธอแล้วทีเปลี่ยนไปเปลี่ยน
เนี่ยตอนนี้ยืนหน้ากระดานอยู่
ค่ะ
เดี๋ยวยืนหน้ากระดานถ้าอย่างนี้อ่ะขึ้นมาถูกหนูลงไปถูกครับอ่ะปึ๊บ
เปลี่ยนปั๊บ
มันต้องแบบจะอย่างนี้นิดนึงอ่ะ
เปลี่ยนเป็นคนละคนเปลี่ยนใจไปทั้งใจ
ใจ
เปลี่ยนคนพร้อมกันเปล่า
พร้อมกันเอาเหรอ
เปลี่ยนเป็นคนละคนเปลี่ยนใจไปทั้งใจเปลี่ยนให้ฉันกล้าพูดนี่พร้อมกัน
ตึง ตึงตึงลงลงตึงได้นะ
โอเค
ตึงตึงดึงอย่างเงี้ย
เปลี่ยนเป็นคนละคน
มันจะเป็นอย่างเงี้ยนะลงตึง ตึงดึง
เปลี่ยนใจไปทั้งใจ
react แค่นี้
ตึงตึงดึง
เปลี่ยนให้ฉันกล้าที่จะเป็นเธอให้ยากให้ออกมาจากข้างใน
มันดูสิ ตึง ตึงตึงตึงดึง เอออะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะวะ
ทางโน้นทางโน้น
ตึงดึง
ทางนี้
ตึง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 ดึง
เย็นก็อันนี้มีร้องด้วยนะจะบอกว่ารักเธอถูกปะก็นี่ร้องว่าจะบอกว่ารักอันนี้รวมกันหมดเลยหรือว่าแค่กลุ่มนี้
หนูเดินไปตอนไหนอะคะพี่เดินไปรวมตอนท่อนไหนคะ
หนูเดินไปตรง พอพี่เขาร้องเสร็จแล้วก็หนูก็หมุนไป
ทุกคำที่อยากให้ออกมาจากข้างใน
ข้างใน
อยากบอกใช่ไหมคะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ก็คือกลายเป็นรวมหญิงชายไม่ร้อง
ต้องรีบเดิน
ค่ะ
เร็วมาก
อ๋อโอเคถ้างั้นต้องสอนเป็นคนนำ ออกมาจากข้างในเสร็จแล้วตอนก็จะบอกว่ารักเธอ
ปวดน้ำนึง คุณหาไปเข้าห้องน้ำได้ปะ
เข้า
ปวด
มันอยู่ตรงกลาง
น้ำก่อนใช่ป่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวแก้ก่อน
ปวดหนักปวดหนัก
เธอเพื่อจะปลดความรู้สึกข้างในใจ
และปล่อยมันออกไปให้เธอฟัง
ให้ เธอฟังแล้วผู้ชายถึงตามมา
จะบอกว่ารักเธออีกรอบหนึ่ง จะบอกว่า
เอ๊ะจริงๆมันจบแล้วนี่มันจบไปก้อนกลางแล้วปะ
เรามูฟไปอยู่ตรงกลางตอนไหนคะ
อ๋ออยู่ตรงกลางตอน
หรือว่าท่อนจบ
พอพี่ผู้ชายร้องเสร็จบรรทัดหนึ่งแล้วก็ที่รวมกันหมดเลยอะค่ะ
อ๋อโอเคงั้นเป็นจะบอกว่ารักเธอ จะบอกว่าหลงเธอ
จะบอกว่าหลงเธอ
เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจจะปล่อยมันออกไปให้เธอฟังจะบอกว่าถูกไหมคะมาอยู่ตรง
เธอจะปลดความรู้สึกข้างในใจ
ใช่
กลางถูกป่ะคะมูฟมา
ยังค่ะอันนี้เราก็ยังยืนด้วยกันอยู่นะแล้วก็พี่
แล้วตรง
จะบอกว่าชี
คำไหนนะคะ
รั
ก
เธอฉันรักเธอ
ตรงไหนลูกตรงไหนมูไป
อ๋อคุณครูโทษนะคะเนี่ยค่ะอย่างเงี้ยค่ะก็คืออันนี้ผู้หญิงใช่ไหมคะ
อ่า
ก็อันนี้ผู้ชายร้องคือผู้หญิงกับผู้ชายร้องคนละบรรทัดนะคะ
อ่ะเข้าใจแล้วมัน
แล้วก็ไอ้ตรง
ไม่อันนี้รวมทำไมเราเป็นรวม
มูไปอยู่ตรงกลางตรงไหน
movement เหรอ
ชายหญิงอ่ะเขาให้เรามาว่ารวม
ไหนคะ
อันนี้รวมหญิง
อ๋อใช่ค่ะนี่คือหญิงหมดเลย
แล้วก็อันนี้เป็นจะบอกว่ารักเธอเป็นชายหญิงแล้ว
ค่ะอันนี้คือรวมรวมอันนี้รวมแล้วก็ถึงจะ move
ไม่มูไปตอนคำอะไรคะ
คือตรง
จะบอกว่ารักเธอจะบอกว่าค่ะตั้งแต่ตรงนี้แหละค่ะ
เนี่ยเริ่ม move แล้วชายหญิงอ่ะ เพราะว่าซอนมาประโยคเดียวที่มาเอาเหมือนมาเอาพวก
โอเค